สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้า นะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำ การใช้งาน ฟังก์ชั่นบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนจะพามาดูหน้าจอ ที เอฟ ที ในรุ่น Honda Civic รุ่น RS ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าจอมาตรวัดของเรามีข้อมูลอะไรที่แสดงผลข้อมูลบนหน้าจอกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ฟังก์ชั่นบนพวงมาลัยกันเลยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีปุ่มสั่งการเสียง Siri นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม เพื่ออ่าปุ่มเลือกข้อมูลนะคะ บนมาตรวัดว่าเราจะใช้เมนูอะไรโชว์ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูของบลูทูธนะคะ โชว์ ถ้าเราจะเอาเมนูอื่นเราก็สามารถเลื่อนตัวนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ หมุนเลื่อนตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ U อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ บลูทูธ แล้วก็ ตัวแอปอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรโชว์บนหน้าจอ ที เอฟ ที ของเรานะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเดือนจะลองเลือกตัวบลูทูธไว้ดู ค่ะ ก็จะขึ้นโชว์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ปุ่มทางด้านขวามือ ปุ่มขวามือนะคะ ก็จะเป็นการ บน พวงมาลัยขวามือนะคะ จะมีตัว แอล แคส ให้นะคะ ระบบช่วยออกนอกเลนนะคะ แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control ในการใช้งาน Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ค่ะ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์นะคะ แบบนี้เลย มองเห็นกันไหมคะ แล้วก็ เหยียบคันเร่งนะคะ ไปที่ความเร็วที่เราต้องการ สมมุติว่าเราจะตั้งไว้ที่ เก้าสิบ เข็มไมล์แล้วก็คือให้ให้ขึ้นที่ เก้าสิบ เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มเซตค่ะ มากดที่ปุ่มเซตตัวนี้นะคะ ดันตัวนี้ลงมาค่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่โฟกัสเลยแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดเซตลงมานะคะ ดันสลักตัวนี้ลงมา มันก็จะสามารถล็อกความเร็วให้เราไว้ได้นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็สามารถถอนเท้าออกจากคันเร่งได้เลย สามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม ระยะห่างนะคะ จากรถคันหน้า เพราะว่าตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control ซึ่งจะล็อกความเร็วด้วย แล้วก็สามารถที่จะชะลอความเร็วรถตามคันด้านหน้าได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ เราก็ถ้าทำงานเราจะใช้งานเราก็กดปุ่มตัวนี้หนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ไฟโชว์นะคะ ขึ้นที่มาตรวัดตรงนี้ เขาก็จะตรวจจับเส้นแบ่งเลนนะคะ ก็จะควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ แต่ว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ตัวนี้ระบบก็จะหยุดการทำงานค่ะ โอเคค่ะ มาอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็จะเป็นปุ่มตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่ม Safety Support นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์โชว์บนมาตรวัด ถ้าเราใช้งานนะคะ เราก็ มองเห็นกันไหมคะ มัน นะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้ถ้ามีเครื่องหมายถูกนะคะ ก็คือเปิดการใช้งาน แล้วก็ด้านล่าง อันนี้จะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ ถ้าเราใช้งานก็คือติ๊กถูกแบบนี้ แต่ถ้าเราจะปิดการใช้งานให้เรากด นะคะหนึ่งครั้งตัวนี้ก็จะเป็นการปิดการทำงาน แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็กดหนึ่งครั้งค่ะ ให้ขึ้น สถานะแบบนี้นะคะ หรือเราสามารถ เปิดปิดนะคะ ในส่วนของ ระบบการใช้งาน Honda Sensing ที่ เมนูตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ก็คือเรามาที่หน้าจอค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เลือกตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดระบบนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดระบบจากตรงนี้ได้ หรือว่าเราเปิดปิดระบบจากเมนู Safety Support นะคะ ตรงที่ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ควบคุมตรงนี้ได้เลย ที่เป็นฟังก์ชันฝั่งขวามือ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟออโต้ให้ เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ก็จะไฟก็จะติดส่องสว่างให้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของฟังก์ชัน บนพวงมาลัยแล้วก็มาตรวัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ระบบทุกอย่างภายในรถนะคะ จะทำงานควบคู่กับการรัดเข็มขัดนิรภัย ถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนิรภัย ระบบบางอย่างก็จะไม่สามารถทำงานได้ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เดือนแนะนำให้รัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถค่ะ โอเคค่ะ เดือนก็มีข้อแนะนำในการใช้งานรถยนต์ Honda Civic ของเราเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเดือนจะมีอะไรมาแนะนำ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ